สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำอาหารสำหรับเด็กอายุ1ขวบนะคะ
อืม เป็นไงคะลูก
โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะ
อร่อยเยี่ยมเยี่ยมไหมคะ
จดจ่ออยู่ตรงนี้ปกติถ้าไม่อร่อยเดินหนีแล้วนะคะ คำที่2แล้ว พร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยจ้า เมนูแรกคือไข่ตุ๋นโรยบรอกโคลีนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี หมูสับ ไข่แดง เกลือ น้ำเปล่า น้ำมะนาว แล้วก็บรอกโคลี รวมถึงข้าวเปล่า1ถ้วยด้วยจ้า ไปเริ่มกันที่น้ำไข่แดงนะคะ แล้วก็ผสมน้ำเปล่าเนี่ยตา2ต่อ1 ไข่1ส่วนน้ำ2ส่วนนะคะ ค่อยๆจิ้ม ค่อยๆคนนะคะ จะได้ไม่เป็นฟองอากาศ จะได้ทำให้ไข่เราสวย นั่นแหละค่ะ จากนั้นให้เราเหยาะเกลือนิดนึงประมาณสัก 4-5 เกล็ดนะคะ เล็กๆลงไปในไข่ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปสัก1หยดนะคะ 1หยดพอค่ะ เพื่อดับคาวของกลิ่นไข่นั่นเองค่ะ สูตรนี้ลองแล้ว น้องทานได้ ปกติน้องทานไม่ได้เพราะว่ามันมีกลิ่นคาวของไข่ จากนั้นลงไปนึ่ง โอ้ย ร้อนค่ะ ร้อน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  ปิดฝาค่ะ นึ่งไป 10 นาที จากนั้นมาตั้งน้ำใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ แล้วก็เอาข้าวลงไปต้มนะคะ ใช้เวลา 15 นาที จากนั้นมาดูที่ไข่เราเสร็จแล้ว แล้วก็ โรยด้วยหมูสับ หมูสับใส่ลงไปเลยค่ะ สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะตามต่อด้วยบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีที่เราต้มไว้นะคะ เมื่อสักครู่ แล้วก็เอามาหั่นนะคะ บรอกโคลีมันจะมีความนุ่ม โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะทานคู่กับข้าวที่เราต้มแยกไว้ แล้วก็ไข่ตุ๋น รวมถึงน้ำส้มด้วย โอเคค่ะ เมนูที่2ก็คือ ปลานิลทอด ต้มจืด แล้วก็ข้าวสวย ก็จะมีปลานะคะ ล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ซี่โครงไก่ รวมถึงไชเท้าหัวเล็กหัวหนึ่ง แล้วก็ข้าวสวย ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปทำการ ทอดปลาเลยนะคะ อันนี้ปลานี้นะคะ เราจะไปทอดให้เหลืองกรอบให้สุกให้ทั่วกัน เห็นไหมคะ ทอดเสร็จแล้ว โอเค แล้วก็หั่นไชเท้าเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า แล้วก็เอาโครงไก่ไปหั่นออกเป็น3ส่วน อย่าลืมตัดไขมันทิ้งด้วยนะคะ จากนั้นตั้งน้ำนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ ใส่โครงไก่ลงไปที่เรา หั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามต่อด้วย หัวไชเท้านะคะ เราก็จะต้มไปใช้เวลา 10 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาเช็คสุก แล้วก็ตักไขมันออก พอเราตักไขมันออกปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะใส เราต้มต่อไปอีก 15-20 นาทีนะคะ ก็จะได้น้ำซุปใสๆ เอาไว้ให้ลูกน้อยได้ซดคล่องคอกันเลยจ้า เมนูที่ 2 ต้มซุปนะคะ วัตถุดิบมีข้าว มีมะเขือเทศ แล้วก็มีหมูสับ แล้วก็มีมันฝรั่งจ้า นี่นะคะ มะเขือเทศเราหั่นแค่ 2 แว่นนะคะ แล้วก็มาผ่าสี หมูสับเราใช้สัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งค่ะ พร้อมแล้วไปตั้งน้ำกันจ้า น้ำนะคะประมาณเกือบ 1 ลิตรนะคะ ประมาณ 800 ml เราก็จะใส่หมูสับ แล้วก็ใส่ข้าว ใส่มันฝรั่ง ใส่มะเขือเทศ คือใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อนะจ๊ะ คนแล้วก็บี้หมูให้ละเอียดสักเล็กน้อยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจากนั้นนะคะ เราก็จะต้มต่อไปอีก 20 นาที ตุ๋นไปสัก 20 นาทีนะจ๊ะ ผ่านมาแล้ว 20 นาทีเรียบร้อยแล้วจ้า เอาไปบดไปปั่นสักเล็กน้อย ถ้าชอบคลิปที่ทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ชมด้วยนะจ๊ะ